วันนี้เป็นวันขึ้นปีใหม่ท่านผู้ฟัง ในช่วงของการขึ้นปีใหม่ คืออะไรใหม่ๆก็ตาม ไม่ว่าจะขึ้นปีใหม่ มีคนเกิดใหม่เขาแต่งงานใหม่หรือว่าเปิดร้านใหม่ คนไทยเนี่ยก็จะมีค่านิยมในการที่จะ อวยชัยให้พรกัน เขายังเอารายการธรรมรับอรุณเนี่ย เอาเวลาไปตั้งครึ่งหนึ่ง เพื่อที่จะอวยพร ให้กับท่านผู้ฟัง แต่การอวยพรคนเราได้ยินสิ่งอะไรดีๆเนี่ย มันก็ดีแล้วนะท่านฟังนะ สิ่งอะไรดีๆที่มันจะเกิดขึ้นมันก็ดี ดีแบบไหนนี่ต้องทำความเข้าใจ เพราะว่า ไอ้ความดีที่เป็นไปตามอำนาจของตัณหาความอยากเนี่ย มันได้แล้วมันไม่รู้จักอิ่มไม่รู้จักพอ เอาไปครึ่งหนึ่งแล้วแหมก็อวยพรฟังแล้วรู้สึกดีจริงๆเลย แต่ถ้าใจยังมีความอยากนะเอาจัดให้อีกสิบห้านาทีนะอวยพรคุณอย่างเดียวเลยแหมฟังมันก็ดีจริงๆเลยนะ เอาต่อไปอีกสักชั่วโมงนึง หรือทั้งวันเลยเอา ผู้จัดรายการทุกคนเลยทั้งวันเลยเขาก็จะอวยพร อวยชัยให้รวยให้มั่งคั่งให้สุขภาพดีให้ปัญญาเฉียบแหลม ถ้าเราฟังด้วยความอยากนะท่านผู้ฟัง มันจะไม่อิ่ม มันจะไม่พอ นี่คือธรรมมุตเทศ หนึ่งในสี่ข้อนะ ที่ท่านพระรัฐบาลบอกไว้ ว่า โลกเนี่ยไม่อิ่มด้วยตัณหา ถ้าเรามีตัณหาความอยาก อวยชัยอวยพรเท่าไหร่มันไม่พอมันอยากได้อีก แต่ในการอวยแบบนี้เนี่ย เขาก็ไม่ได้เรียกว่าอวยพรด้วยนะ เขาเรียกว่าเอออวย เอออวยไปตามความอยากแต่คุณอยากรวยใช่ไหมเออขอให้คุณรวย คุณอยากหล่ออยากสวยรูปร่างดีโอ้ยขอให้สุขภาพดีหล่อสวยไม่มีโรคภัยไข้เจ็บขอเอา อยากมีปัญญาดีเอาก็ขอให้มีปัญญาดี อะไรที่เราต้องการแหมเขาพูดหมดเลย ฟังแล้วมันรู้สึกดีเหมือนกันนะ ดีแบบนี้มันไม่ใช่ดีไงท่านฟัง มันเป็นความอยาก มันไม่ใช่เป็นการอวยพรแต่มันเป็นการเอออวยกันไป เพราะฉะนั้นในเทศกาลของการอวยชัยอวยพรกันเนี่ย ทำความเข้าใจสักนิดหนึ่งท่านผู้ฟังว่า ในการอวยพรเนี่ย เราควรจะอวยกันยังไงเราควรจะให้กันยังไง เพราะว่าคำนี้ในสมัยพุทธกาลก็ไม่ได้ใช้อย่างนี้อย่างว่าให้พรเนี่ย มีใครสักคนใดคนหนึ่งก็ต้องการ สิ่งใดสิ่งหนึ่ง ก็ไปขอพระพุทธเจ้า โดยลักษณะสิ่งที่เขาต้องการเนี่ย คือสิ่งที่เขาจะกระทำได้แต่ก็เหมือนกับไปขอโอกาสขออนุญาต เช่นว่าต้องการถวายวิหารกับภิกษุ ก็ไปขอพรนี้กับพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าก็ให้พรนี้มา โดยการอนุญาตให้คุณถวายวิหารกับภิกษุได้ เอาต้องการถวายผ้าประเภทนี้ถวายทานประเภทนี้ต้องการขอนิมนต์ไปฉันที่บ้าน ก็ไปขอพรนี้จากพระพุทธเจ้าขอพรนี้จากภิกษุ พระพุทธเจ้าหรือภิกษุนั้นก็ให้พรนี้คืออนุญาตในการที่จะกระทำสิ่งนั้นสิ่งนั้นนะก็ใครกระทำล่ะก็ผู้ที่มาขอนั่นแหละ เขากระทำกันขึ้น นั่นคือเป็นการไป ขออนุญาตนั่นคือไม่ใช่แบบที่เราเข้าใจกันว่าเอาไปขอพรพระก็ต้องพูดอะไรสักอย่างใดอย่างหนึ่งมาเป็นศัพท์บาลีฟังไม่รู้เรื่องด้วยคิดว่ามันจะดี ก็เป็นไปตามอำนาจความอยากไงมันอยากได้ดีใช่ไหม อยากได้ดีฟังอะไรที่มันคิดว่ามันจะดีก็เลยคิดว่าตัวเองจะได้ดี แต่ศัพท์คำนี้ในสมัยพุทธกาลเขาไม่ได้ใช้อย่างที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้ ให้พรให้พรเนี่ยก็คือให้อนุญาตนั่นเองให้อนุญาตในการที่จะทำความดี ให้อนุญาตในการที่จะทำสิ่งดี อันนี้คือข้อที่หนึ่งนะ แล้วข้อที่สองคำว่าอวยเนี่ยท่านผู้ฟังออ่างบอแหวนยอยักษ์เนี่ย ที่ใช้กับคำว่าอวยพรเนี่ย ไม่ใช่ว่าหมูอยู่ในอวย อวยนั่นเป็นคำนามหมายถึงภาชนะที่บรรจุอะไรเข้าไปสักอย่างหนึ่งใช่ไหมแต่คำว่าอวยในลักษณะที่ใช้กับคำว่าอวยพรเนี่ยคือความเป็นเหตุเป็นผล หมายถึงว่าการที่จะให้พรเกิดขึ้น มันต้องมีเหตุ ที่จะอำนวยอวยให้พรนั้นเกิดขึ้นได้ พรในที่นี้หมายถึงความดีความงาม อย่างเราไปขอพรพระพุทธเจ้า คือหมายถึงการขอการทำความดี ซึ่งความดีเนี่ยมันไม่ใช่ความอยากให้นำฟัง ความดีไม่ใช่สุขเวทนา ความดีไม่ใช่ความสำเร็จความดีไม่ใช่ความสุข ฟังให้ดีนะ ความดี หมายถึงการกระทำที่เป็นไปในทางกายวาจาใจที่มันดี ความดีหมายถึงกุศลธรรม กุศลธรรมมันมีสิบอย่างด้วยกัน สุขเวทนาไม่ใช่ความดีนั่นเป็นขันธ์ห้า แต่ผัสสะอย่างใดอย่างหนึ่งมากระทบทางตาหูจมูกลิ้นกายใจเป็นประสาทอันเป็นที่ตั้งแห่งความสุข อันนี้เป็นขันธ์ห้า นะคนที่เขามีเกียรติยศชื่อเสียง มีลาภทรัพย์สินเงินทองอันนี้เป็นขันธ์ห้า แต่ความดีในที่นี้หมายถึงกุศลธรรม กุศลธรรมท่านฟังกุศลธรรม คือการกระทำที่เป็นความดีทางกายทางวาจาและทางใจ ทางกายมีสามอย่างคือการไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกาม การทำความดีทางวาจามีสี่อย่าง คือการไม่ พูดโกหก ไม่พูด ยุยงให้แตกกัน ไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ การกระทำความดีทางใจ ที่เรียกว่าพรพรอย่างที่เราขอกันนิยมให้กันนิยมรับกันเนี่ย พรในที่นี้คือความดีในทางใจซึ่งมีอยู่สามอย่าง คือการไม่เพ่งเล็งเอาทรัพย์ของใครเข้ามา การคิดทำลายให้สัตว์อื่นชิบหายให้สัตว์อื่นพินาศ นี่คือความพยาบาท ไม่คิดอย่างนั้น แล้วก็การที่ไม่มีมิจฉาทิฏฐิ มีสัมมาทิฏฐิ นี่คือความดีทางใจ พรเนี่ยท่านผู้ฟังหมายถึงความดี ที่จะเกิดขึ้น จากการกระทำของเรา เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะให้พรกันเนี่ย แน่นอนแหละว่าแหมคนเขาหวังผลใช่ไหม ว่าถ้าทำความดีแล้วก็ได้ผลเป็นความสุข ใช่อยู่ ความดีการกระทำความดีนะทางกายวาจาหรือใจอย่างใดอย่างหนึ่ง จะให้ผลเป็นความสุขความสุขนั้นจะเกิดขึ้นเป็นลำดับลำดับกันมาท่านผู้ฟัง เกิดขึ้นที่ใจก่อนละอันดับแรก เราทำความดีแน่นอนใจเรามีความดีเกิดขึ้นนะ ความดีเกิดขึ้นที่ใจนะแต่จะมีความสุขกายตามมาหรือไม่ บางทีมันให้ผลตามลำดับลำดับกันมา หมายความว่ากรรมเนี่ยบางทีก็ให้ผลในปัจจุบันก็มีให้ผลในเวลาต่อมาก็มีให้ผลในเวลาต่อมาต่อมาอีกก็มี บางทีทำความดีแหมถูกเขากันแนะกันแหนเยาะเย้ยด่าทอ แหมเป็นความทุกข์ทางหูแฮะ บางทีมันก็เป็นอย่างนี้แหละเพราะว่ากรรมมันยังไม่ได้ให้ผล คือพระพุทธเจ้าเปรียบเหมือนกับกินยาดองน้ำมูดเน่าโอ้ยทั้งเหม็นทั้งฝาดทั้งเปรี้ยวรสชาติก็ไม่ได้เลย กินเข้าไปแล้วยังรู้สึกเหมือนท้องเสียแต่พอถ่ายท้องผ่านกระบวนการแรกๆนี้ไปเนี่ยโอ้โหร่างกายมันจะสบาย แต่การทำความดีบางอย่างมันก็มีอุปสรรค ที่จะมาทดสอบเรา มีภาษาที่ไม่น่าพอใจไอ้อุปสรรคเนี่ย คือภาษาที่มากระทบนั่นเอง จะเป็นความสุขบ้างเป็นความทุกข์บ้างทุกขเวทนาบ้างสุขเวทนาบ้าง เราจึงต้องแยกกันออกให้ดีแต่ว่าผัสสะ ก็คือผัสสะนะ การกระทำทางกายวาจาใจก็คือการกระทำนะ คนละเรื่องกัน ถ้าเราคิดว่าเราจะอวยพรแล้วก็ไปพูดถึงแต่ผัสสะที่มันดีๆงามๆอย่างเงี้ยอันนี้คือผลที่มันจะเกิดขึ้น แต่พรคือความดีจริงๆเนี่ยคือเหตุที่เรากระทำ แยกเป็นสองส่วนให้ถูก ภาษาที่มากระทบพวกนี้มันคือขันธ์ห้า คุณจะมาอวยพรว่าให้ขันธ์ห้าเกิดเป็นอย่างนั้นอย่างนี้ ขันธ์ห้ามันมีเหตุมีปัจจัยของมัน มันอาจจะสุขบ้างมันอาจจะทุกข์บ้างตามเหตุตามปัจจัยของมันแต่สิ่งที่เรากระทำได้ สร้างความดีให้เกิดขึ้นได้เป็นพรในชีวิตได้ นั่นคือการกระทำที่เป็นไปทางกายทางวาจาและทางใจที่เรากระทำความดีให้เป็นพร เป็นการกระทำความดีให้เป็นสิริมงคลในชีวิตของเรา สิริมงคลเนี่ยไม่ได้มาจากสิ่งที่เราเห็นสิ่งที่เราได้ยินหรือสิ่งที่คนอื่นพูด หรือข้าวของเป็นเหรียญเป็นอะไรอันนั้นไม่ใช่เป็นมงคล อันนี้ไม่ใช่คำสอนของพระพุทธเจ้า แต่สิ่งที่เป็นมงคล คือมงคลที่เราทำเอา เช่นการเลี้ยงดูมารดาบิดา เป็นมงคล การที่คบเพื่อนดีเป็นมงคล การที่เราฟังธรรมอยู่เนืองนิดเป็นมงคลพวกนี้คือการกระทำที่เรากระทำได้ทางกายทางวาจาและทางใจ ต่อให้คนทั้งโลกท่านผู้ฟังเขามาเอออวยกับเราแต่ว่าขอให้คุณนะโอ้สุขภาพแข็งแรงแต่ว่านอนเตียงอยู่พงาบพงาบอยู่นะ ขอให้คุณมั่งคั่งมีชื่อเสียงมียศขอให้คุณมีปัญญามีความร่ำรวยมีความผาสุก แต่ถ้าเราไม่ได้สร้างเหตุ แห่งความมีสุขภาพดีไม่ได้สร้างเหตุแห่งความมีชื่อเสียงเกียรติยศไม่ได้สร้างเหตุแห่งความมั่งคั่งร่ำรวยไม่ได้สร้างเหตุแห่งความเป็นผู้มีปัญญาแล้วเนี่ยดันกลับไปคบเพื่อนชั่วฆ่าสัตว์ลักทรัพย์มัวเมาอบายมุขเล่นการพนัน แต่ถ้าคุณทำอย่างนี้นะ ต่อให้คนทั้งโลกเขาเอออวยให้คุณว่าจะได้ดีเนี่ยมันจะไม่มีทางที่จะได้ดีเลยมันจะไม่ใช่พร มันแค่เอออวยไปตามความอยากเฉยๆ เพราะฉะนั้นการอวยชัยให้พรกันจริงๆท่านผู้ฟัง เราพูดที่เหตุปัจจัย เหตุปัจจัยของการที่จะให้มั่งคั่งร่ำรวย แล้วก็รักษาศีลให้ดี การให้ทาน เหตุปัจจัยแห่งการที่จะให้มีสุขภาพแข็งแรงก็อย่าเบียดเบียนสัตว์ และมีความปรารถนาเอ็นดูกรุณาในสัตว์ทั้งหลาย ถ้าต้องการให้มีปัญญา ก็รู้จักไต่ถามสอบสวนในเรื่องของธรรมะกับผู้ที่เขามีความรู้ ถ้าต้องการให้มีความสวยงาม วรรณะที่ผุดผ่องเราก็เจริญเมตตาก็รักษาศีลให้ดีแต่พวกนี้จะเป็นเหตุเป็นปัจจัยที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นวิธีการอวยพรกันเนี่ยท่านผู้ฟัง คนไทยเราก็นิยมทำกันใช่ไหม อวยพรที่ถูกต้องเนี่ยหลักการที่สำคัญ ที่เราต้องทราบก็คือหนึ่ง อย่าไปอ้อนวอน ในทางคำสอนของพระพุทธเจ้า ไม่ได้สอนให้อ้อนวอนอย่างนั้นแต่สอนให้ปรารภความเพียร ถ้าใครจะสำเร็จอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งด้วยความอ้อนวอนเนี่ย ก็จะไม่มีใครที่จะเสื่อมจากอะไร คนที่นอนอยู่บนเตียงพะงาบพะงาบ นั่นก็จะอ้อนวอนว่าเออขอให้หายขอให้เทวดานั้นช่วยขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ช่วยอ้อนวอนไป แต่ก็ยังมีคนตายอยู่ในโลก ที่พะงาบพะงาบนั่นแหละอ้อนวอนนั่นแหละแล้วก็ตายด้วย มีนะ คนที่อยากร่ำรวยมั่งคั่งแต่ยังคบเพื่อนชั่วตีไพ่เล่นการพนันเสพอบายมุขแล้วก็ขอให้มั่งคั่งร่ำรวยมันไม่เป็นอย่างนั้นหรอกท่านผู้ฟัง ไม่ได้จะขอเอาแต่ผลโดยไม่สร้างเหตุ ระบบการทำงานของในโลกนี้ไม่ได้เป็นอย่างนั้น เราต้องการผลที่มันดี เราสร้างเหตุที่มันดีท่านผู้ฟัง อย่างการเดินทางไปที่ไหนมันจะปลอดภัยได้ พระพุทธเจ้าบอกว่าจะไม่ได้ตกเป็นเครื่องมือของมารไปในกับดักของมาร ก็ต้องเดินทางไปด้วยสติปัฏฐานทั้งสี่ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะอวยพรกันเนี่ย เราเอาคำอ้อนวอนนี้ออกไป ขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้เป็นอย่างนี้ อันนี้ต้องดูให้ดี นะขออะไร แต่ถ้าจะขอผลต้องพูดเหตุไปด้วยอันนี้คือหลักการข้อที่สองคือพูดถึงความเป็นเหตุเป็นผล ว่าเหตุและผลของสิ่งที่เราจะให้เกิดขึ้นเนี่ยมันมีอะไร ต้องกลับมาดูที่เหตุ อย่างเช่นถ้าคุณต้องการโภคทรัพย์อย่างเงี้ย รักษาศีลนะท่านผู้ฟัง ศีลสมาธิปัญญาแต่เป็นไปเพื่อโภคทรัพย์ แทนที่จะบอกว่าเอาขอให้รวยนะปีนี้ขอให้การค้าดีๆนะปีนี้แต่แทนที่จะเขียนอย่างนั้นอวยพรกันอย่างนั้น นั่นเป็นการเอออวยตามความอยากของผู้ที่เขาต้องการ แต่เราก็พูดในลักษณะที่เป็นไปในทางคำสอนของพระพุทธเจ้าท่านผู้ฟังคือต้องพูดถึงเหตุด้วย แต่บุคคลที่มีศีลก็จะมีโภคทรัพย์ดีอย่างเงี้ยอันนี้เราก็อวยพรกันไปได้แต่พูดถึงเหตุคือเรื่องของศีลพูดถึงผลคือการมีโภคทรัพย์แต่สองส่วนนี้เป็นสองส่วนที่แยกกันนะ หรือบุคคลผู้ที่มีจิตเมตตาก็จะมีผิวพรรณผุดผ่อง มีความสวยความงาม หรือว่าการเดินทางที่มันจะมีความปลอดภัย มีความสบายใจก็ต้องเป็นผู้ที่มีสติตั้งขึ้นเอาไว้ แต่เราก็จะอวยพรกันในลักษณะนี้ก็ได้ว่าขอให้เดินทางปลอดภัยด้วยการมีสติตั้งไว้ให้ดี แต่ขอให้ปีนี้มีความสุขสมหวังในทุกประการด้วยการรักษาศีลเจริญภาวนาอย่างต่อเนื่อง นะเอาผลที่เขาต้องการขึ้นมาก่อน แล้วก็ตามด้วยเหตุที่เขาควรจะกระทำ ก็จะทำให้ไม่เป็นการเอออวยละแต่เป็นการอวยชัยให้พรกันอย่างถูกต้องอย่างดีงาม เพราะฉะนั้นใน ปีใหม่ที่มาถึงนี้ ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ข้าพเจ้าขอท่านผู้ฟัง ขอให้ท่านผู้ฟังมีกำลังใจ มีกำลังใจในการที่จะตั้งตนไว้ในธรรม การทำบางสิ่งบางอย่างมันไม่ใช่ของง่าย พระพุทธเจ้าจึงตรัสไว้ว่า ขึ้นชื่อว่าความสุขแล้วใครๆจะบรรลุได้โดยง่ายเป็นไม่มี ความสุขเป็นสิ่งที่ใครๆบรรลุได้โดยยาก บางครั้งการกระทำความดีบางอย่างบางสิ่งมันก็ยากท่านผู้ฟัง มันไม่ใช่ของง่ายๆแต่ยากแล้วมันดี ขอให้มีกำลังใจในการที่จะต่อสู้ฝ่าฟันอุปสรรคที่จะมาข้างหน้า ขอให้มีกำลังใจในการที่จะตั้งอยู่ในศีล มีศรัทธาในคำสอนของพระพุทธเจ้า อดทนในสิ่งที่อดทนได้ยาก ทำในสิ่งที่คนอื่นเขาทำได้ยาก บุคคลผู้มีธรรมะคุ้มครองเนี่ยท่านผู้ฟัง จะไม่มีใครที่จะทำอันตรายบุคคลผู้มีธรรมะคุ้มครองได้เลย เราไปไหนด้วยการมีสติ มีศีลมีเมตตาแล้วก็จะมีความปลอดภัยมีความแคล้วคลาด มีความสุขความเกษมในที่ที่ไปนั้น ปีนี้เราตั้งใจทำความดีให้ดี ความสุขความสมหวัง จะเกิดขึ้นในชีวิตของเราแน่นอน ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ จากวัดป่าดอนหายโศก เจริญพร